ปลากดเหลืองก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็ว่าปลาที่ตลาดดีอยู่นะครับราคาก็สูงพร้อมโลหนึ่งบ่แม่นตกโลสองร้อย
ปลากดเหลืองนี่คนนิยมกินแห้ง
ก็มักน้ำเลิกน้ำไหลเนี่ยปล่อยบ่เกินห้าตัวต่อตารางเมตรนะครับส่วนนี้เป็นปลาหมอสายพันธุ์ใบโพธิ์นะครับสาเหตุที่ต้องแปลงเพศเป็นเพศเมียเพราะตัวเมียมันจะใหญ่นะครับ
ป้าเตินซ่อนแห้งค่ะพี่น้อง
ครับ
ดังไฟแล้วบ่คะนี่
อันน้องไปซื้อบักทั่วครับ กำลังพอแม่พันธุ์ใหญ่แนวไหนลูกมันก็ใหญ่แนวนั้นนะครับแม่พันธุ์ดีมีใช่ไปกว่าเครื่องครับพอมันคุยเพิ่นฟังว่ามันมีเป็นหมื่นพุ่นเด้ว่างั้น
เออ
มื้อนี้คือมีดคือเลยว่าลองเบิ่งนะครับเนาะปึ๊บ
เออ
โอ้ย
โอ
อย่าอายพี่น้องตัว้นี้ว่ามันบ่มี
ยป้า ติโต
ว่ามันบ่มีปลาบึกก็เป็นปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยนะครับมันสิใหญ่ไว้ในแหล่งน้ำลึกบ่อกว้างครับลึกก็เริ่มตั้งแต่สองเมตรน้ำดีน้ำดีมันก็ใหญ่ไว้การเลี้ยงปลานะครับมันก็บ่ยากนะครับอยู่ครับการดูแลเอาใจใส่ครับใจมักในสิ่งใดเฮ็ดไปมันก็บ่เมื่อยผมเนี่ยพอพันลูกปลาขายลูกปลาถามว่าเมื่อยบ่มันก็เมื่อยครับแต่ว่าใจเฮามักนะมันก็ไปต่อได้สู้ต่อไปครับ
เอาแล้วปลาบึกบ่คะนี่
อันเห็นมิดๆนี่ คือยังบ่มีปลานะครับบ่นี่เนาะ
โอ้มันสิมีบ่ล่ะมันก็เงียบแท้นี่
ผมก็ว่าจังซั่นน่ะเดี๋ยวพี่น้องเห็นพี่น้องเบิ่งแหน่เด้อมันคือบ่
มันคือบ่ล่ะเอาพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ครับ
เอา
เดี๋ยว หยอดอาหารจักหน่อยก่อนเนาะเพื่อมันมา
โอ้มัน มันก็เงียบโพดมันสิมีปลาจักตัวบ่ล่ะนี่
ครับ ว่ามันคุยเพิ่นฟังว่ามันมีเป็นหมื่นพุ่นเด้ว่างั้น มื้อนี้คือมีดคือเลยว่าลองเบิ่งนะครับเนาะ
เออ เพิ่นว่าเป็นหมื่นพุ่นเด้พี่น้องมันสิแม่นความเพิ่นว่าอยู่บ่
ครับปลาบึกปลาบึกลูกปลาบึก ปึ๊บ
เอาเอามึง
ปลากินพืช ที่ใหญ่ที่สุดนะครับเนาะเอามาแล้วบัดนี้โอ้ยว่ามันมี
โอ้ยจอบ
จอบอาหารอยู่บ่ได้เถี่ย
เพิ่นจอบอยู่เมื่อกี้
ครับมีจีรีได้ว่าหั่น บัดอาหารลงแล้วมาแล้วพุ่น
อุ้ย อุ้ยอันนี้รุ่นจักนิ้วคะนี่อุ้ยตัวใหญ่เลยค่ะนี่
เจ็ดนิ้วครับ
เจ็ดนิ้ว
ครับผม
พาดจะอ้นซ่อนแท้ค่ะนี่
โอ้ยอย่าอายพี่น้องตัว้นี้ว่ามันบ่มี
โอ ยป้า ติโต
ว่ามันบ่มีปลาเนาะหั่นเนาะ
โอ้ยปลาบึกค่ะพี่น้องค่ะ
เห็นมิดๆอยู่หั่นว่ามันบ่มีปลาเนาะ
โอ้ยเฮาก็ใจหน่อยใจใหญ่อยู่เมื่อกี้เนี่ยเพิ่นบอกว่าปลาเป็นหมื่นไหมค่ะบ่นี่ย่างมาแล้วเงียบกริบเลย
ครับ ผมก็เกือบอายอยู่ <laughs> คือมิดแท้ มาแล้วครับ
ค่ะ
ร่วมฝูงกันมาแล้ว
เอาน้องวุฒิชัยคะมื้อนี้บอกสรรพคุณของปลาบึกแม่ค่ะให้พี่น้องได้ได้ฟังนำแหน่เพื่อเพิ่นอยากเลี้ยงเนาะ
ครับ ปลาบึกเนาะครับปลาบึกก็เป็นปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยนะครับตอนนี้ทางฟาร์มก็มีจำหน่ายครับลูกปลาบึกขนาดเจ็ดนิ้วนะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบบาทนะครับ
ค่ะ อืม
ตามใส่ตามขนาดมันนะครับเนาะ
ค่ะเลี้ยงยากบ่คะ
ตอนนี้ ก็บ่ยากเลยครับแต่ว่าปลาบึกนี่มันสิใหญ่ไว้ในแหล่งน้ำลึกแล้วก็ บ่อบ่อกว้างครับสำหรับหนองชุมชนหรือว่า
อืม
เอ่อ สาหลวงนะครับพวกเขาเจ้าลงลงม่องลงแหนะ เขาเจ้าสิมักปลาบึก
ค่ะ
สามารถติดต่อทางฟาร์มมาได้ครับอยู่ฟาร์มมีหลาย
บ้านนี้ที่ว่าลึกนี่ควรจะลึกประมาณเท่าใดขึ้นไปคะ
ก็เริ่มตั้งแต่สองเมตรนะครับสองเมตร สองเมตรก็ได้คือกัน
อืมสองเมตร
ที่จริงบ่อนี่ลึกแค่เอ่อเมตรห้าสิบเท่านั้น
เมตรห้าสิบ
ครับแต่ว่าเอามากักเก็บไว้เพื่อจำหน่ายนะครับเราบ่จำเป็นต้องเลือกแห้งแต่คันสิไปขยายให้มันใหญ่เป็นตัวละสิบโลยี่สิบโลก็ต้องต้องบ่อใหญ่แล้วก็บ่อลึกนะครับ
อื ม ค่ะ แล้ววันนี้เราควรที่จะปล่อยจักโตคะในในบ่อบ่อหนึ่ง
คันเป็นไร่นี่เราก็ลงประมาณไร่ละห้าร้อยตัวได้อยู่ครับคันน้ำลึกสามเมตรขึ้นไปนะ
ค่ะห้าร้อยตัวได้อยู่
แม่นครับผม
อย่าหลายกว่าหันเถอะเนาะ
แม่นครับให้มันอยู่ในความเหมาะสม
ค่ะ
คันเราอาหารคันบ่ให้อาหารนะครับมันเป็นปลากินพืชมันก็หากินตามธรรมชาติได้แต่ว่าคันให้อาหารเสริมมันก็จะใหญ่ไวครับ
ค่ะเลี้ยงบ่ยากดอกเอาลงน้ำแล้วก็
หว่านอาหารให้มัน
หว่านอาหารให้มัน <laughs>
<laughs> สำคัญคือแหล่งโปรตีนนะครับ
ค่ะอู้สุดยอดแฮง
ถ้าเป็นอาหารปลาอ่าพวกผักบุ้งพวกอาหารปลากินพืชมันก็จะใหญ่ครับแต่ก็ใหญ่ช้าตามตามคุณค่าโปรตีนของมันครับ
ค่ะ ก็คือคนนี่แหละเนาะค่ะเนาะได้กินอาหารดี
ครับ
อาหารครบ
อาหารอาหารดีน้ำดีมันก็ใหญ่ไวครับ
แม่นค่ะ
น้ำสะอาด
อู้พี่น้องคะออนซ่อนน้ำเพิ่นนะคะ มีทุกปลาเลย
ที่แรกๆว่ามันมีบ่มีบ่แม่นบ่มีปลานะ
เอาบ่ขายนะบ่ขายนะบ่ขายนะ
ครับผม
แต่ว่าอันที่ที่ว่าเลี้ยงปลากดหลายๆนี่นะ เดี๋ยวสิไปเมืองอีกฮะ
มิดอีกแล้วครับ มิดอีกแล้ว
แน่
คือบ่ว่า
สิพาพี่น้องมาเมืองปลากดเหลืองไหมค่ะคือสิว่ามิด
ไปเบิ่งปลาบึกมา
เอาน้ำขึ้นนิ่งสิคือสิมีให้พี่น้องเมืองเนาะบ้านนี้
นั่นล่ะผมว่าสิบ่ขายหน้าคือปลาบึกบางหันบ่เนาะ
โอ้ยปลาบึกมันหันมันขึ้นอยู่เด้อค่ะ
เอาลองเบิ่งเนาะเผื่อมันมา
โอ้ย บ่อเลิกเท่าใดคะนี่
เบิ่ง บ่อนี่ก็สองเมตรอยู่ครับ
สองเมตรบ่อปลากดเหลืองหอยผีลงบ่ได้เนี่ยมิดเลย
ครับลองเบิ่งเนาะเผื่อมันมาหนึ่งสองสาม
<laughs> เอามาลุ่นซอยกันค่ะพี่น้อง โอ้
โอ้ย
ยบ่ขายนาดอกแบบนี้บางทีเราว่าแต่ว่าอาหารลง
แล้ว เอา
อู้แตกสวดสวดบานนี่
ครับปลากดเหลือง
อันนี้รุ่นจักนิ้วคะนี่
อันนี้รุ่นแม่พันธุ์มันครับ
รุ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้ว
แม่นครับ
อุ้ยหนวดเหลืองเลยค่ะพี่น้อง พันธุ์แท้เลย เลี้ยงยากบ่คะปลากดเหลือง
ปลากดเหลืองก็บ่ยากครับน้ำวัฒน้ำสะอาดแล้วก็อาหารเน้นเป็นอาหารโปรตีนสูงครับ
อืมนี่ก็คืออาหารโปรตีนสูง
ครับอาหารปลาดุกเล็กโปรตีน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
รุ่นนี้มันเป็นแม่พันธุ์เลี้ยงมาปีหนึ่งแล้วครับ
อู้ยปีหนึ่ง
ครับไข่อ่อนๆแล้วเริ่มจะเอาไปทำพันธุ์ได้แล้ว
อุ้ย อุ้ยลักษณะการกินของพวกนี้มักกินแบบ
ร่วมฝูงครับ
จุ่มๆร่วมฝูงเนาะค่ะเนาะ
แม่น
กินแล้วก็เต้นเนี่ยเผือบให้เมืองพร้อมบัดนี้ต
สะเดือด
ตลาดนี่เป็นจังไดคะเป็นที่ต้องการหลายบ่ตอนนี้
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็ว่ามันเป็นปลาที่ตลาดดีอยู่นะครับราคาก็สูงพร้อม โลหนึ่งโมเมนตกโลสองร้อยพุ่นว่า แต่ว่าอยู่อยู่ฟาร์มนี่เฮ็ดแต่ลูกพันธุ์มันนะครับ
ค่ะ อืม โอ้
สำหรับผู้สนใจลูกพันธุ์ก็วุฒิชัยฟาร์มนะครับอยู่อำนาจเจริญเท่านี้แหละครับ
ค่ะ มีทุกสายพันธุ์เลย
แม่นครับ
อุ้ย
เน้นไปทางมีเกือบทุกสายพันธุ์นะครับปลาน้ำจืดช่วงนี้ก็เขาท้ายฤดูแล้วครับมีเป็นบางชนิดแต่ว่าก็คงไว้ก็มีพวกปลาหมอแปลงเพศปลานิลแปลงเพศทับทิมแปลงเพศแล้วก็ปลากดเหลืองครับ
ค่ะ
ยังมีอยู่
ปลากดเหลืองนี่คนนิยมกินแห้งสังเกตเมืองเพิ่นมีจุดอ่อนจุดแข็งในการเลี้ยงจั่งใดแหน่คะนี่
จุดอ่อนนะครับจุดอ่อนก็คือมันมักน้ำสะอาดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การน้ำน้ำเสียมันก็เฮ็ดให้ปลาลอยหัวนะครับแล้วก็อาจจะตายได้
อืมหมายถึงน้ำน้ำ
มันมันจะบ่ทนต่อสภาพน้ำปานใดคัน
น้ำเขียวๆนี่คืออยู่อยู่ได้หรือบ่ได้คะ
ถ้า มันก็เสี่ยงต่อการตายนะครับต้องมีการถ่ายน้ำอยู่ตลอด
โอ
แล้วก็มักน้ำเลิกน้ำไหลเนี่ยนะครับ
้ ค่ะป๊าด
บ่ทนคือพวกปลาดุกนะคันจะเลี้ยงน้ำเขียวๆ
โอ้แต่ว่าแนมเมืองแรกๆนี่นึกว่าปลาดุกเด้ค่ะบัดนี้มาสังเกตเมืองดีๆแม่นบ่โอ้แสดงว่าสายตาดีอยู่ซั่น
มีหัวปลาดุกปนมานำอยู่
<laughs> นั่นตัวใหญ่ๆหัวใหญ่ๆนั่นแสดงว่าปลาดุกแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับผม
โอ้แต่เพิ่นก็อยู่นำกันได้
แม่นครับตระกูลปลากินเนื้อคือกัน
อืมบ้านนี้เอ่อการเลี้ยงในบ่อจั่งซี้ค่ะแนะนำพี่น้องแหน่ว่าเพิ่นควรจะปล่อยหลายปล่อยน้อยในบ่อบ่อหนึ่งซี้นะคะ
การเลี้ยงกินในครัวเรือนก็บ่ควรปล่อยหลายครับเพราะว่าปลากินเนื้อเนาะมันจะมันจะคันเฮาเลี้ยงหลายก็เปลืองอาหารนะครับ <laughs> เลี้ยงไว้เหมาะสมก็คือต้องมีความเลิกน้ำเนี่ยประมาณเมตรห้าสิบมาหาสองเมตรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยบ่เกินเอ่อห้าตัวต่อตารางเมตรนะครับ
ห้าตัวต่อตารางเมตร
แม่นครับคันอยากให้ใหญ่ไว้ก็จะเอ่อไร่หนึ่งก็ปล่อยบ่เกินสองถึงสามพันตัวก็พอพอแล้วครับ
อืม ค่ะมาแล้วค่ะพี่น้องคะนะคะเฮาฮอดบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาหมอปลาหมอหยังคะน้องวุฒิชัย
อ่าส่วนนี้เป็นปลาหมอสายพันธุ์เอ่อใบโพธิ์นะครับ
ใบโพค่ะพี่น้องผู้ใดมักปลาหมอมักปลาเข็งนะคะห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ
ครับพามาเบิ่งแม่พันธุ์นะครับรวบรวมมาไว้ในบ่อปูนก่อน
อุ้ยมาตัวใหญ่นะคะนี่
ครับทางฟาร์มเขาก็คัดสายพันธุ์มาอย่างดีนะครับคัดตัว้ใหญ่ๆอ้วนๆไว้
อุ ย อุ้ย
นี่ครับสาเหตุที่ต้องแปลงเพศเป็นเพศเมียเพราะเนี่ยนะครับว่าตัวเมียมันจะใหญ่นะครับ
อันนี้แป้งเพศ
อ่าตอนนี้แยกเพศไว้แล้วครับนี่ในส่วนนี้เป็นเพศเมียทั้งเบิดนะครับ
โอ้ค่ะ
เพศเมียจะตัวใหญ่เนี่ยนี่แหละ
อุ้ยอันดังไฟแล้วบ่คะเนี่ย
ครับผม อันน้องไปซื้อบักทั่วครับ <laughs> กำลังจะตำตำบักทั่วกินกับปิ่งว่าเข็งนี่นะ
อุ้ยอุ้ยแต่ว่าตัวเพิ่นผิวงามแห้งเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
อ่า
เอา
โอ้โอ้
เบิ่งจักตัวกันเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
นี่ครับ ลักษณะตัวมันครับเทียบกับฝ่ามือรถ
ค่ะ เอาบอกพี่น้องเนี่ยปลา
โอ้โห
ปลาใบโพธิ์กับชุมพรอันใดแซ่บกว่ากันค่ะ
เสียบทั้งสองครับแล้วแต่ผู้มักว่าแต่ว่าความใหญ่เนี่ยบ่สู้ใบโพธิ์ครับ
โอ้ความใหญ่บ่สู้ใบโพธิ์
ครับผม
แต่ความแซ่บนี่แหละแต่ว่าสิใส่ชูรสหน่อยชูรสหลาย
เมียนครับอยู่นำฝีมือแม่ครัว ครับ
<laughs> ป้าดตอนซ่อนแห้งค่ะพี่น้อง
ครับ ลูกพันธุ์ก็มีจำหน่ายครับอยู่ฟาร์มเฮานี่แหละวุฒิชัยฟาร์ม
โอ้ โอ้ ลูกพันธุ์นี่โอ้ถ้า
เดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกพันธุ์ทั้งหุ่นน้ำครับ
ถ้าเอาไปเลี้ยงนี่ก็คือได้แบบนี้เลย
แม่นครับพ่อแม่พันธุ์ใหญ่แนวไหนลูกพันธุ์ก็ใหญ่แนวนั้นนะครับ
ป้าดนี่แหละเนาะค่ะที่เขาบอกว่าถ้าเวลาเขาสิเลี้ยงปลาเขาต้องเลือกลูกพันธุ์ที่แข็งแรงแล้วก็ดีพร้อมเนาะค่ะเนาะ
แล้ว ครับแล้วก็เลือกฟาร์มที่มีลูกไอ้แม่พันธุ์แม่พันธุ์ดีครับแม่พันธุ์ดีมีใช่ไปกว่าเครื่องครับ
เออ ค่ะนี่ละวุฒิชัยฟาร์มเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอามื้อนี้ฝากช่องทางการติดต่อเนี่ยค่ะ
ช่องทางการติดต่อนะครับเพจวุฒิชัยฟาร์มปลาจังหวัดอำนาจเจริญครับ เบอร์โทรกับศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สี่ แปด สี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับอันนี้เป็นเบอร์ของคุณพ่อนะครับ
ค่ะ
อีกเบอร์หนึ่งกับเบอร์แม่ครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สอง แปด หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ
ค่ะ
ครับ
เอาถ้าพี่น้องเพิ่นอยากได้คำปรึกษาในการเลี้ยงปลานี่โทรมาได้เลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอามื้อนี้
โทรมาได้เลยหรือเขามาเบิ่งอยู่ฟาร์มก็ได้ครับ
ค่ะ
ฟาร์มก็ตั้งอยู่ พิมพ์ใน Google Map ก็ได้ครับวุฒิชัยฟาร์มปลาจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ค่ะสุดยอดแห่งมีทุกแถบทุกสายพันธุ์เลย
แม่นครับที่เป็นปลาน้ำจืดนะครับ
ค่ะเอามื้อนี้ค่ะอยากฝากอิหยัง ให้พี่น้องนะคะมื้อนี้
ครับ การเลี้ยงปลานะครับมันก็บ่ยากนะครับแต่ว่า ขึ้นอยู่ครับ การดูแลเอาใจใส่ครับ คันเฮ็ดสิ่งใดคันใจมักในสิ่งใด เฮ็ดไปมันก็บ่เมื่อยครับคือผมนี่ล่ะ เพาะพันธุ์ลูกปลาขายลูกปลา ถามว่า เมื่อยบ่มันก็เมื่อยครับแต่ว่าใจเฮามักนะมันก็ไปต่อได้สู้ต่อไปครับ ครับ
ค่ะสุดยอดอีหลีเอาเป็นอีกหนึ่งบุคหนึ่งบุคคลตัวอย่างนะคะพี่น้องนะคะไปร่ำเรียนมาทุกมื้อนี้ได้ใส่วิชาเต็มที่เลย
เต็มที่ครับ
<laughs>
บวกประสบการณ์เข้าไปอีก
บวกประสบการณ์เข้าไปอีกอย่างที่น้องเพิ่นบอกค่ะอีหยังก็บ่ซ้ำเฮ็ดเอง
ครับ ครับผม
โอเคค่ะเอามื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะน้องวุฒิชัยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พามาชมปลาหลากหลายสายพันธุ์นะคะแล้วก็มีแต่พันธุ์ดีๆทั้งนั้นค่ะผู้ใดสนใจก็ติดต่อทางฟาร์มเพิ่นได้นะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
หลาย